ชาวกรุงเตรียมเฮรัฐบาลเตรียมเดินหน้าทำโครงการรถไฟฟ้า 20 บาททุกสายจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ครับ รถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายถือว่าเป็นความฝันของคนกรุงที่จะสามารถเดินทางในเมืองใหญ่ได้อย่างสะดวกนะครับและสบายกระเป๋าแต่ดูเหมือนความฝันนี้อาจจะไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วนะครับเพราะล่าสุดนี้นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคมนาคมได้ออกมาบอกว่ากระทรวงคมนาคมอยู่ระหว่างการเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อขอต่ออายุมาตรการรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายใน 2 เส้นทางครับที่จะครบกำหนดในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้สำหรับ 2 สายที่ว่านั้นนะครับจะมีสายสีแดงครับตลิ่งชันบางซื่อรังสิตและสายสีม่วงเตาปูนคลองบางไผ่ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดีจากประชาชนนั่นเองครับขณะเดียวกันนะครับกระทรวงคมนาคมอยู่ระหว่างการจัดทำร่างพระราชบัญญัติการบริหารจัดการระบบตั๋วร่วมซึ่งปัจจุบันนะครับอยู่ระหว่างการพิจารณาก่อนจะเข้าสู่ขั้นตอนการเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรในสมัยการประชุมช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับนั่นก็แปลว่าเมื่อกฎหมายดังกล่าวมีผลบังคับใช้แล้วจะมีการจัดตั้งกองทุนส่งเสริมระบบตั๋วร่วมครับทั้งนี้ครับก็เพื่อจัดหาเงินทุนมาสนับสนุนนโยบายต่างๆและก็ยืนยันว่านโยบายค่ารถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายจะใช้ในโครงการรถไฟฟ้าทุกสีทุกสายและทุกเส้นทางภายในเดือนกันยายนปี 2568 ครับตามที่เคยประกาศเอาไว้อย่างแน่นอนซึ่งการจัดตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐานนี้ก็เพื่อซื้อคืนสัมปทานรถไฟฟ้าเป็นการทำงานร่วมกันนะครับระหว่างกระทรวงคมนาคมและกระทรวงการคลังด้วยการระดมทุนจากนักลงทุนในระยะเวลา 30 ปีครับวงเงินประมาณ 200,000 ล้านบาททั้งนี้นะครับเพื่อนำไปซื้อคืนสัมปทานในโครงการรถไฟฟ้าทุกเส้นทางเพื่อให้ภาครัฐสามารถนำมากำหนดอัตราค่าโดยสารที่ถูกลงนั่นเองครับนอกจากนี้นะครับรัฐบาลจะศึกษาเรื่องของการจัดเก็บค่าธรรมเนียมรถติดเพื่อนำเงินเข้ากองทุนและอาจจะพิจารณานำไปเป็นดอกเบี้ยให้กับผู้ระดมทุนครับโดยจะดำเนินการในพื้นที่กรุงเทพครับตามแนวเส้นทางรถไฟฟ้าเช่นถนนสุขุมวิทนะครับสีลมรัชดาภิเษกที่มีรถหนาแน่นซึ่งเป็นการจัดเก็บค่าธรรมเนียมครับสำหรับรูปแบบที่จะดำเนินการนะครับเอามาจากประเทศอังกฤษที่เคยนำมาและทำสำเร็จมาแล้วนั่นเองโดยการเก็บค่าธรรมเนียมรถติดนะครับเบื้องต้นมีแนวทางจะเริ่มเก็บในระยะ 5 ปีแรกในอัตรา 40-50 บาทครับและช่วง 5 ปีถัดไปครับจะทยอยเพิ่มอัตราค่าธรรมเนียมให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันในขณะนั้นซึ่งก็คาดว่าจะสามารถจัดเก็บค่าธรรมเนียมรถติดได้ในพื้นที่กำหนดวันละประมาณ 700,000 คันครับหรือประมาณ 35 ล้านบาทต่อวันทั้งนี้ครับถ้าเกิดประมาณการทั้งหมดน่าจะเก็บได้ประมาณ 12,000 ล้านบาทต่อปีเลย เพื่อนำมาสนับสนุนการซื้อคืนสัมปทานด้วยเช่นกันนั่นเองครับ หากมองในภาพรวมแล้วนี่ยังเป็นเพียงแนวทางที่รัฐจะเตรียมดำเนินการเท่านั้นครับ ก็เชื่อว่าหากปฏิบัติจริง มีความเป็นไปได้นะครับที่จะปรับเปลี่ยนเพื่อความเหมาะสม แต่ทุกสิ่งที่กำลังทำในตอนนี้ และเจตนาก็คือต้องการให้คนใช้บริการขนส่งสาธารณะครับ ที่ราคาจับต้องได้ และหลายแนวคิดนะครับ ก็พบว่าอาจจะเป็นเรื่องใหม่ของคนไทย ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปครับ